ตอนนี้นะคะก็เรือมารอแล้ว ยื่นตั๋วเก็บกระเป๋าขึ้นได้เลย นี่สัมภาระฉัน ดิฉันก็เลือกที่จะมานั่งข้างนอก รับลมชมวิวอย่างนี้นะคะ นี่ บรรยาดีเวอร์ทุกคน ดูเมฆสิ เอาอะไรมาไม่ได้อะดีขนาดเนี้ย ตอนนี้เรือกำลังถอยออกแล้วนะจ๊ะ ตื่นเต้นอ่ะ จริงๆอ่ะเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นมาช่วงปีใหม่แก ฉันมาช่วงแบบ31 12อย่างเงี้ยสิ้นปี คนก็จะแบบแน่นหน่อย รอบนี้ก็ มาวันธรรมดาช่วงมีนา ก็เดี๋ยวมาดูกัน มาถึงท่าเรือนะจ๊ะ ก็จะมีรถเบอร์ต่างๆ มารอรับ แจ้งเขาว่าเราจะไปไหนแล้วเขาจะแจ้งเบอร์ให้เราขึ้นรถนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ saidesert Alert All Day ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่เกาะกูดจังหวัดตราดนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ วันนี้คือ 1 มีนาเลย เราก็จะอยู่ 1 2 3 4 นะคะ ที่พักก็คือพักที่เกาะกูดรีสอร์ททั้ง 3 คืนเลย โดยจองผ่านโครงการเที่ยวด้วยกันนะคะ ส่วนเรือเนี่ยทั้งขาไปขากลับเนาะก็คือจองกับบุญสิรินะคะเฟอร์รี่บุญสิริ ไปกลับเนี่ยก็คือ 1,000 บาท เราจองมารอบบ่าย 2:20นะคะ ก็จะมาถึงเกาะกูดเนี่ยประมาณบ่าย 3:30แล้วก็นั่งรถมาถึงที่พักเกาะกูดรีสอร์ทเนี่ยก็ประมาณ4โมงแล้ว ตอนนี้ก็คือ4โมงครึ่งกำลังจะ5โมงเดี๋ยวเราจะพักผ่อนนิดนึง เดี๋ยวสักประมาณ5โมงเย็นนะก็แต่งองค์ทรงเครื่องเอ่ย หน้าก็ต้องแบบเติมไหมเติมปากหน่อยนะ แต่รองพื้นอะไรก็คือยังดูดีอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแดดกำลังดี ทะเลกำลังสวย บรรยาดีทุกอย่างดี เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน ส่วนวันอื่นๆจะทำอะไรบ้าง จริงๆอ่ะ ฉัน plan มาแล้วแก ฉันแบบ ใส่กู๊ดโน้ตมาแล้วว่าฉันจะทำอะไรบ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปตามแผนแค่ไหน อย่างวันเนี้ย จริงๆ ฉันต้องได้ถ่ายบิกินี่ก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนชุดมากินข้าว แต่คือ ไม่ไหวเศร้าบิกินี่ก็คือบ่ได้ เหนื่อย อืด แล้วก็จะเย็นแล้วด้วย กลัวพระอาทิตย์ตกก่อนก็เดี๋ยว แต่งตัวสวยไปนั่งแบบบาร์หน้าที่พัก ซึ่งเกาะกูดรีสอร์ทนะคะ เขาจะมีบาร์ที่พักก็คือ The Deck Bar เดี๋ยวไปดูกันว่าจะบรรยากาศกับฉันคิดว่าใครสวยกว่ากัน ก็ต้องเป็นฉันปะ <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ The Deck Bar จ้ะ มาแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยนะจ๊ะ จริงๆ อันนี้เป็นเดรสแบบ ข้างบนก็จะแบบโป๊เปื้อยนิดนึง แล้วก็หาเสื้อคลุมก่อน เดี๋ยวเราไปนั่งที่ร้านหาอะไรกินแล้วก็ถ่ายรูปกันจ้ะ ไปดูวิวพระอาทิตย์ตกกัน สั่งน้ำมาแล้วเป็นบลูฮาวายนะจ๊ะ ส่วนอาหารรอสเต็ก สันนอกหมู เนื้อใส่ไวน์แดง แล้วดูวิว ท่าแดม Good morning วันที่2ค่ะ จริงๆตั้งใจว่าจะออกไปถ่ายรูปตั้งแต่8โมง ตอนนี้ก็คือ <laughs> จะ9โมงแล้วนะคะ ที่ฉันเพิ่งจะพร้อม แต่งองค์ทรงเครื่อง แต่งหน้าทำผม เลือกชุดออกไป เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปบิคีบิคีบิคีบิกินี่กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวเช้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นวันนี้เรามี plan จะไปลุยคาเฟ่ต่าง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปที่ไหนบ้าง ไปถ่ายรูปกันจ้ะ ก็คือเนื่องจากว่าตอนออกมาจากห้องก็9โมงแล้ว ถ้าไปถ่ายรูปเล่นอีกเดี๋ยว10โมงมื้อเช้าจะหมดก่อน ฉันก็เลยนี่จ้ะแวะมากินข้าวเช้า จริงๆเมนูมีเยอะนะ พวกแบบคอนเฟลกอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบไข่คนแฮมชีสอะไรก็ว่าไป แต่ว่าเช้ากินข้าวต้มหมูง่ายๆจ้ะ เดี๋ยวสักเนี่ยกินข้าวเสร็จก็ค่อยไปถ่ายรูปเล่น แผนก็คือเลื่อนไปหมดเพราะว่ายังไง ตื่นสายขี้เกียจ น้ำใสมากทุกคนแล้วคืออากาศก็เย็นมาก เกาะกูดมันกูดมาก มันกูดมากนะคะ หนาว ตอนนี้ก็คือไปกินข้าวเล่นน้ำถ่ายรูปเสร็จหมดแล้วนะคะ ทางเรานั้นก็นี่จะเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ 24 ชั่วโมง 250 บาท ก็เอามาแบบวันหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปตามล่าคาเฟ่กันก็คือ กะว่าวันเนี้ย จะแบบไปถ่ายคาเฟ่ตั้งแต่เช้า แต่นี่คือ 11 โมงจะเที่ยงแล้วอะ เดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด แล้วก็เตรียมไปคาเฟ่กัน ถึงแล้วนะคะ คาเฟ่แรกก็คือสถานีนมข้น ขับจากเกาะกูดรีสอร์ทมาประมาณ 1.5 กิโลก็เดี๋ยว ไปดูข้างในว่าจะมีอะไรให้กินบ้าง อาหารมาแล้ว นี่เป็นเอสเปรสโซ่เย็น แล้วก็แพนเค้กภูเขาไฟ หอมมาก หอมมาก น่ากินมาก นี่จ้า เปลี่ยนที่ก็ต้องเปลี่ยน costume จะเป็น Miami Girl ไหมหรือยังไง <laughs> ไปจ้ะ ฉันยอมหน้ามืดเพื่อให้ทุกคนเห็นวิวเธอนี่คือแบบ เธอดูสิ เธอดูสิ่งที่ฉันนั่งอยู่ วิวคือดีมาก ทุกคนดีมาก แล้วคือตอนเนี้ยทั้งร้านเธอดู ฉันคนเดียว เหมาเหมา เนี่ยก็คือทุกคนระหว่างทางที่มานะคะ นางจะมีป้ายติดบอกเงี้ยตลอดเลยว่า กะทิคาเฟ่ซึ่ง หนูลูก นี่ก็เดินจะไม่รู้จะเดินยังไง แต่คือวิวดีให้อภัยนะ ไปตามป้ายต่อไปละกัน มาแล้วจ้ะ น้ำตะไคร้ วิหลอดกระดาษซะด้วย ตะไคร้แบบตะไคร้ตะไคร้อะ ตะไคร้จริงๆก็สมน้ำตะไคร้แล้วเราก็จะนั่งดื่มด่ำบรรยากาศอะไรไปเนาะ วิวดี ทุกคนเกาะกูดมันกูดจะพูดคำนี้ในคลิปเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ มันดีค่ะ ตอนนี้ฉันคือนั่งอยู่หน้า ทิงเกอร์เบล ฉันเห็นแบบพระอาทิตย์ตกตรงเนี้ยแกแล้วคือแบบมันสวยมากอดใจไม่ไหวที่จะต้องจอดมาดูวิวนะคะ ตอนนี้ก็คือนั่งดูพระอาทิตย์ตกอยู่สวยมากสวยแบบ สวยจนน้ำตาจะไหลอะคือมันสวยมาก ฉันไม่ควรมานั่งดูวิวนี้คนเดียวแก เคยเห็นคนร้องไห้ว่าพระอาทิตย์ตกสวยไหม
Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.
Away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand.
กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ หลังจากที่ไปแวะดูวิวมาเนาะ ตอนนี้ก็นี่จากมื้อเย็น ฉันก็มาจบที่ The Deck Bar เหมือนเดิม วันนี้ฉันจะกินกุ้งลายเสืออบเนยกระเทียม มาทะเลไม่กินซีฟู้ดก็เหมือนมาไม่ถึงเนาะ
Take me away. I wanna run to you every night.
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ จากที่แบบตอนจองที่พักอะคือดูรีวิวมาแหละ เขาก็บอกว่าที่เกาะกูดรีสอร์ทอะแบบห้อง garden อะไรอย่างเงี้ยนางก็จะมีแบบตุ๊กแกใช่ไหม เมื่อคืนฉันนอนอะก็มีตุ๊กแกจริง แล้วฉันก็
แจ้งทางรีสอร์ทไปในเพจ Facebook แชทไปว่าแบบจากห้อง F1 นะคะ มีตุ๊กแกพรุ่งนี้เช้ารบกวน ขอแรงคุณพนักงานมาจับตุ๊กแกให้หน่อยนะคะ แต่เหมือนตอนกลางวันอะมันหาตัวยากมากเขาก็เลยยังไม่ได้มาจับไป ฉันก็เลยตอนเย็นๆอะเขาก็ทักมาถามว่าแบบเห็นตุ๊กแกหรือยังอะไรเงี้ยซึ่งฉันอะแกก็แบบไม่กล้ามองหาตัวมันอะว่าอยู่ไหนเพราะว่าถ้าเห็นแล้วมันก็กลัวมันก็จะระแวงใช่ไหมฉันก็แบบไม่หามันเลยอะแบบได้ยินแค่เสียง แล้วช่วงเมื่อประมาณเนี่ย2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มที่ผ่านมามันร้องอีกเว้ยแก ฉันก็เลยแบบ แจ้งแท็กไอ้แชทเฟซไปว่าเสียงตุ๊กแกร้องอีกแล้วค่ะ คุณเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยเขาก็ให้แบบคุณพนักงานอะมาจับตุ๊กแกให้แกแล้วคือตัวใหญ่มากแล้วเขาก็จับไปให้จริงๆ อันนี้ก็ต้องแบบขอบคุณทางเกาะกูดรีสอร์ทที่แบบบริการดูแล take care ดีมาจับตุ๊กแกกลางดึกกลางดื่นให้ก็คือคืนนี้คาดว่าน่าจะนอนแบบสบายใจแล้ว
เนี่ยวันนี้ก็คือหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะนอนและพรุ่งนี้เช้าฉันจะไปน้ำตกคลองเจ้า แล้วฉันก็จะไป C2 อยู่แถวเลสซีมั้งเขาเรียกว่า Rest C เหรอ ขึ้นไปข้างบนอ่ะ วันนี้ก็คือแบบสมบุกสมบันมากเหนื่อยมาก เดี๋ยวมาดูกัน คือวันคืนที่แล้วอ่ะ ฝนตกช่วงแบบตี 3อะไรอย่างเงี้ย ตอนเช้าบรรยากาศก็เลยจะแบบอึมครึมหน่อย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืนนี้จะตกไหม แล้วพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แกฉันยังไม่ได้ถ่ายบิกินี่เลยอ่ะ ถ่ายไปแค่แบบชุดเดียวแต่ฉันเอามาแบบ7-8ชุด พรุ่งนี้ฉันจะเคลียร์บิกินี่ เป็นกำลังใจให้ฉันได้เคลียร์บิกินี่ด้วยนะ ไปนอนแหละ อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันที่3ตอนนี้8 โมง เดี๋ยวไปกินข้าว แล้วก็จะไปน้ำตกคลองเจ้า รีบไปรีบกลับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เป็นวันเคลียร์ชุดบิกินี่ เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยไป C2 Cafe อยู่ตรงเลซีเกาะกูด ไปน้ำตกก็คือฉันไม่แต่งหน้านะ ฉันจะไปหน้านี้เลย กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็คือแบบ แน่นอิ่ม ไม่รู้ฉันจะไป <laughs> อ้วกแตกอยู่น้ำตกไหมแก แล้วดูสภาพหน้าวันนี้ก็คืออ้าวปีใต้ตามานิดนึงแต่อย่างอื่นเขาไม่ลงแล้วปากก็บอทาเด้อ หน้าสดที่แท้ทรูนะทุกคน เนี่ยพก เป้อย่างเงี้ยเมื่อวานก็แบกชุดไปเปลี่ยนตามคาเฟ่นะคะวันนี้เราก็ แบกชุดบิกินี่ไม่รู้แบบจะไปเจอหาดไหนสวยๆก็เดี๋ยวจะได้แวะถ่าย ไป ดิฉันก็ได้มาถึง ใน Google Map ที่มันบอกว่าน้ำตกคลองเจ้าแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าสภาพที่ฉันเจอตอนนี้แกทางเข้าน้ำตกคือตรงไหนหรอ นี่คือสิ่งที่ฉันเจอตอนนี้ ไหนอะทางเข้าน้ำตก งงแซว เดี๋ยวย้อนรถกลับไปถาม คนที่นี่ก่อนนะว่าไปตรงไหน คนที่นี่บอกว่าให้ขึ้นเนินนี้ไปนะคะ ไม่มีป้ายบอกทางแต่ว่าจะมีคนเฝ้าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่มั้งเฝ้าตรงแบบ ทางเข้าน้ำตกอยู่ ไปจ้า ยังไงอะไม่เจอใครเลยแกมีแต่ฉันอีกแล้วแต่คิดว่าตรงนี้อะน่าจะใช่ ป่ะเดี๋ยวเราเดิน ไปน้ำตก กันนะคะทุกคน ไปจ้ะ ก็เหมือนจะได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ว่าไป ลองเดินดูว่าจะไกลไหม ได้ยินปะเสียงน้ำตก โอ้ยแต่ทางก็คือ เอาอีกแล้ว ถนนแกงฉันอีกแล้วแก คือตรงนี้มันจะเป็นปูนอยู่นะแต่ว่าข้างหน้าฉันตอนเนี้ย จะหมดจากปูน เป็น ดินแล้วจ้ะดินแดง นี่รองเท้าที่ใส่ก็ ไม่ใช่แตะคีบ ต้องเดินเข้าไปอีกไกลไหมเนี่ยแม่ น้องกลัวแล้วนะ ได้ยินเสียงน้ำตก เส้นทางเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะ ก็คือ ได้ยินเสียงน้ำตก แต่ว่าไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่ ทำไมเขาบอกว่าเดินไม่ไกลหนู ถามชาวบ้าน แต่ว่า <laughs> มายังไงก็ไกลอยู่ดีแม่ ธรรมชาติเวอร์ ยังไงดีใจตอนนี้คืออยากเดินกลับแล้วอะ แต่ได้ยินเสียงน้ำตกลางๆ มันก็รู้สึกว่าอยากเดินต่อนะ เอาเจอศาล ไม่อยากไปแล้วเด้อ งงแล้วอะ เมื่อกี้ดู Google Map ก็คือฉันเลยจุด ที่แบบว่าเป็นถ่ายรูปอะ ทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ ต้องเดินกลับอะเนี่ย เผื่อมีเจ้าหน้าที่ นะคะ นะคะ แกใจฉันตอนนี้น่าจะแบบ heart rate น่าจะ130 140ได้แล้วมั้ง กลัวอยู่นะเอาดีๆดูดิดูป่าแก ชะนีแน่งน้อยอย่างฉัน ถึงมันจะกลางวันก็เถอะ แกหรือตรงนี้จะยังไม่ใช่วะเขาบอกให้ขับขึ้นไปอีกประมาณ500 เมตรจะเจอถนนใหญ่แล้วเราขับต่อดีไหม เนาะ ไป แกแต่ฉันก็งงฉันจะขับไปไหนต่อในเมื่อตั้งแต่ทางที่ฉันมาเนี่ยมันก็คือแบบ สุดแล้วมันไม่มีทางให้ไปต่อแล้วถ้าหมุนกลับคือกลับทางเดิมสรุปก็คือตรงนี้แหละแต่ว่า ฉันไม่กล้าเดินเข้าไปแกฉันเห็นศาลพระภูมิแล้วฉันใจแป้วขอกลับก่อนนะ ตอนนี้ก็มาแวะถ่ายรูปเสร็จบรรยาที่หน้าทิงเกอร์เบลเมื่อกี้นะคะเห็นเนี่ยคุณพนักงานอยู่ตรงนี้ก็เลยถามเขาว่าเคยไปน้ำตกคลองเจ้าไหมคะแล้วถ้าเห็นศาลพระภูมิอ่ะอีกไกลไหมกว่าจะถึงเขาบอกว่าอ๋อถ้าเห็นศาลพระภูมิก็ใกล้แล้วครับใกล้ถึงแล้วแต่คือแบบ ไม่เอาแล้วจ้าแม่ เห็นศาลพระภูมิฉันก็คือแบบบ่เอาบ่เอาบ่เอาแล้วไม่เอาแล้วจ้า เดี๋ยวหาที่แบบปักหลักดีกว่าตรงไหนดี เราจะมาถ่ายรูปเล่นกันนะทุกคน ช่วงนี้แบบเช้าเช้าสายๆน้ำก็จะขึ้นทุกหาดเลยนะ หน้าที่พักเราที่เป็นเกาะกูด รีสอร์ทก็คือขึ้นเหมือนกันอันนี้หน้าทิงเกอร์เบล ถ้าเกิดว่าเย็นๆน่ะนู่นน้องจะลดลงไปถึงนู่นน่ะ ไม่มีคนเลย แก้ผ้าถ่ายรูปก่อน มีแต่หมา นี่ฉันฟื้นแล้วเธอ สวยแล้ว หน้าแน่น พร้อมจะไป see through นะจ๊ะ อยู่ตรง Red Sea ก็คือขึ้นไปข้างบนนู่น ไม่น่าจะไกลมาก ก็หอบชุดไปถ่ายรูปด้วยอีกเหมือนเดิม อันนี้คือฉันยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ตอนนี้ก็คือแบบ บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินที่นู่นด้วยเลยละกัน
รถแล้วเลี้ยวขวา
คือฉันต้องเข้าป่ามาเพื่อหาทะเลเหรอเธอ โอ้ my god ทำไมทุกที่บนเกาะกูดก็คือแบบทำทางไปหมด เธอเห็นทะเลนั้นไหมอ้าวแล้วคือพอมาถึงดูเห็นอะไรไหม ครึ้ม ตอนนี้คือฝนลงเม็ดแล้ว ฉันแบบ เธอจะตกแบบวันที่ฉันอยู่นี่ไม่ได้นะ แล้วตอนที่ฉันออกมาข้างนอกคือตก ตอนที่ฉันกลับเข้าไปก็คือแดด จะร้องไห้อ่ะ เอาดีๆ ดูดิ ดูเมฆ มาแล้วจ้า เมนูก็คือกินเป็นข้าวผัดหมูนะคะ ที่นี่เขาจะไม่ได้มีเมนูแบบเวอร์วัง ก็คือเป็นแบบส่วนมากจะเน้นเป็นเครื่องดื่มมากกว่า แต่กับข้าวก็พอมีบ้างนะคะ เราก็เคยย้ายเข้ามาข้างในแล้ว เพราะว่านอกฝนตก เดี๋ยวรอแดดมาอีกรอบค่อยออกไปกลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ ประเด็นก็คือตอนจะออกไปอ่ะ ที่พักเราอ่ะแดดดี แต่พอไปถึง ซีทู ฝนตก แต่ทีนี้อ่ะ กลับมา เฮ้ย เหมือนที่พักเราแดดจะดี แต่จะไปถ่ายรูป ครึ้ม ฝนตกอีกแล้ว ความไวเป็นของปีศาจ ฉันก็คือเอาชุดเนี้ยไปแก้มืออีกรอบนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือลม แต่ว่าเดี๋ยวเรารีบไปหาที่นั่งที่เดอะเด็กบาร์กันจะดีกว่า ตอนนี้คือน่าจะ5 โมงคนก็คือแน่นแล้ว เพราะว่าฝนจะตกด้วย วิวก็คือดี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 มาก ดีมาก ดีมาก สวยมาก พรุ่งนี้วันสุดท้ายคาดว่าน่าจะตื่นมาถ่ายรูปได้อยู่ นี่นะคะ หน้า The Deck Bar ที่เรามาตอนพระอาทิตย์กำลังตกแสงดีมากทุกคน วันที่ 4 แล้วนะคะ เช้านี้เราก็ไปถ่ายรูปกินข้าวแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ 10:30 แล้ว เดี๋ยว 11 โมงก็จะต้อง ไปเช็คเอาท์แล้ว จริงๆไปเลยก็ได้เนี่ยตอนนี้ เดี๋ยว 11 โมงจะมีรถมารับไปส่งที่ท่าเรือแล้วเราก็จะ ขึ้นเรือรอบเที่ยงนะคะสำหรับทริปเกาะกูดก็คือหมดแล้วเหนื่อยมาก เหมือนจะมาพักแต่ไม่ได้พักเลย เพราะอะไรมัวแต่ตะลอนถ่ายรูปนู่นนี่นั่น เอาเป็นว่า เราปิดคลิปกันแค่นี้เลยละกันเนาะ เดี๋ยวทริปหน้าไม่รู้จะได้ไปอีกเมื่อไหร่ ก็ยังไงก็จะมีคลิปมาให้ติดตามชมกันสำหรับทริปเกาะกูดก็ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย